MyCloud นี่เป็นเหมือนแบบ God ที่มาช่วยช่วยช่วยชีวิตของแพรเลยเพราะว่าคือเรานับสต็อกกันมั่วมาก MyCloud มาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนคอยช่วยทั้งตรวจสอบทั้ง คิว ซี ของด้วยนะคะแล้วก็คอยตรวจสอบความถูกต้องจัดระบบระเบียบพวกเอกสารอย่างเช่นแพรต้องส่งห้างมันก็ต้องมีการใช้พวกใบกำกับภาษีใบ invoice อะไรอย่างเงี้ยค่ะทาง MyCloud คือเหมือนช่วยได้เยอะแล้วก็เราสามารถตรวจสอบยอดขายได้จากสต็อกที่เราส่งออกไปจริงๆโดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำใช้แบบว่าหลายโปรแกรมหลายแอปก็คือข้อมูลพวกนี้ค่ะเราสามารถ export จากระบบของ MyCloud ออกมาเป็น Excel ใช้ต่อสบายเลย
คือเราเรามองว่าอะไรที่เราไม่ถนัดหรือเราทำไม่ดีอะค่ะเราก็ยกให้คนที่ถนัดทำดีกว่า ซึ่งหลังจากที่เราอะให้ทาง MyCloud เนี่ยมาช่วยดูแลเรื่องของสต็อกการจัดการให้เนี่ยเราก็มองเห็นตัวเลขที่มันมันตรงมากขึ้นนะคะค่ะแล้วก็ลดในเรื่องของ dead stock แล้วก็ลดในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการแบบเบิกสินค้าไม่ได้สินค้า หรือว่ามีสินค้าคงเหลือแต่เรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเด็นคือตอนนั้นเราไม่ได้มีระบบอะไรในการทำงาน คือเราพยายามหาระบบให้ตัวเอง แต่มันมันไม่พอที่คนเดียวจะทำได้ พอมี MyCloud เข้ามาช่วย
อืม
มันเหมือนส่งต่อให้ professional ทำต่อ เราเราวางใจได้ว่าเราส่งออเดอร์เข้าไปให้ MyCloud process ให้ลูกค้าเนี่ย
อืม อื ม
มันจะถึงมือลูกค้าเร็ว ลูกค้า feedback กลับมาเยอะมากว่า ขอบคุณค่ะ ได้รับของเร็วมากเลย
เออแต่แบบลูกค้าค่อนข้าง happy มากๆว่าแบบส่งของเร็วส่งของครบหรือแบบแพ็คมาดีมากเลยค่ะอะไรเงี้ยเขาบอกมาตลอด
ผมคิดว่าเออคนเราเนี่ยคือ resource ที่เรามีน้อยมากๆเนี่ยมันคือเวลาแบบนอนน้อยนอนเยอะแบบคนเรามันก็มีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนใน MyCloud เขาก็แพ็คเก่งกว่าเราเขาแพ็คทุกวันอะเนาะเออซึ่งแบบเวลาตรงนี้เรา save ได้เราเอาเวลาไปสร้างแบบ value ที่มากกว่าอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันเป็น cloud base อะครับอันนี้แบบเออมันก็เลยชื่อว่า MyCloud อะเนาะ <laughs> มันแบบมัน cloud base คือคุณสามารถ access มันได้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกรอกข้อมูลจะส่งแล้วเดี๋ยวแบบ tracking number มันก็จะไปหาลูกค้าเองอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันก็แบบสามารถแบบเช็คได้ง่ายอะไรเงี้ยครับ
เข้าสู่ปีที่ ห้า หก แล้วมั้ง ก็คือใช้ตั้งแต่แรกเลยแหละง่ายๆว่าผมมีโจทย์อะไรปุ๊บเนี่ยเราก็โทรไปคุยกับทางทางออฟฟิศเขาอะนะครับ เพราะท้ายสุดเลยโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยคือผมเป็น trader ผมเป็น distributor ผมเองเนี่ยคือต้องรับ big order ล็อตใหญ่ ๆ แล้วก็ต้องกระจายไปยัง ดี ซี ไปยังห้างออกบูธหรือเป็น multi channel อย่างเงี้ยครับ ท้ายสุดเลยผมว่า MyCloud ตอบโจทย์เรื่องความยืดหยุ่นและ Customize มากครับ
ขายออนไลน์เองจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีระบบรองรับเนี่ย มันก็จะเละเทะพอสมควรเลยครับ ลูกค้าอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องการเปลี่ยนไซส์นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ MyCloud เปลี่ยนให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ไม่เคยส่งสินค้าผิดเลย อันนี้ก็เป็นการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเราตรวจสอบได้ด้วยว่า เราส่งให้ลูกค้ารายนี้มี tracking number อะไรนะครับ เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้หมดเลยครับ จากประสบการณ์ที่เราใช้ MyCloud มาเนี่ย MyCloud ส่งให้ลูกค้าเราได้รวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ไม่เคยส่งสินค้าผิดเลย พอเรามีออเดอร์เสร็จปุ๊บเราใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันเราก็สามารถจัดการออเดอร์พวกนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนเรื่องของสถิติหลังบ้าน เพราะว่า MyCloud จะเป็นคนจัดการดูแลให้ทั้งหมดว่าตัวแทนนายกนายขอนายคอ เดือนนี้ขายยอดอะไรยังไงเท่าไหร่นับรับสินค้าหรือตัวแทนมารับสินค้าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ง่ายอีกเช่นกันเพราะว่าตัวแทนสามารถมารับสินค้าได้ที่ MyCloud ได้เลยนะครับ ขอแนะนำนะครับเพื่อนๆ หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รุ่นใหม่นะครับผมให้ MyCloud เป็นคนจัดการแพ็คเก็บส่งนะครับผมจะได้มีเวลาไปให้กับตัวเองครอบครัว มีเวลาไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆ เพื่อมาพัฒนายอดขายนะครับ ให้ออเดอร์ปังๆนะครับผม